คนไทยมีคือว่าแฟนอานิสาเนี่ยนะครับผมผม อานิสาเขาก็พาผมมาตั้งแต่รุ่นแรกแรกแล้วหลอกผมมา ผมก็ บอกว่าผมจะไปนู่นเนี่ยชวนผมไปนู่นนะแต่มาที่นี่ผมไม่เปิดใจรับเลยไม่เอา เนี่ยมาครั้งนี้เราก็อย่างว่าผมเป็นคนที่ว่าเชื่อมั่นในตัวเองสูง เนี่ยจะเชื่ออะไรแต่ละอย่างเนี่ยต้องทดสอบฟังดูให้เห็นที่ชัดเนี่ยนี่คือบอกว่าเนี่ยคือของแท้ที่แท้จริงแน่นอน ผมเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูงเนี่ยต้องมาเจอรุ่นสี่สี่เลขจำง่ายดี
เลขสี่สี่เออ
อ่าใช่ผมก็มารุ่นนี้ไม่ใช่ว่ารุ่นเดียวกับอลิสาอ่าเนี่ยรุ่นนี้แหละมาเฟีย
มากว่ามาเฟีย
มา ผมก็ไม่มีอะไรที่ว่าพูดมากนะครับแบบว่าต้องมาลองเองผมเป็นคนที่ว่าเชื่ออะไรยากมากกว่าจะเข้าสถานธรรมพระแม่กวนอิมองค์ใหญ่เนี่ยนานมากนะ ผมเป็นคนที่สุโขทัยแต่เหมือนเนี่ยเชียงใหม่เหมือนบ้านตัวเองนะเที่ยวเที่ยวขึ้นเที่ยวลงเป็นว่าเล่นอ่ะเหมือนแค่คล้ายๆเหมือนเดินแค่ไม่กี่ก้าวก็ถึงละ
ปากซอยแค่ปากซอย
ใช่ เนี่ยเหมือนเนี่ยบ้านหลังที่สองที่สามเนี่ยเพราะว่าแฟนอยู่ที่นี่ต้นหลิวก็เออเนี่ยเป็นลูกศิษย์ตัวน้อยของพระอาจารย์นี่ครับก็เออให้คนอื่นพูดต่อนะครับผมก็มีแค่นี้แหละต้องมาลองเองนะครับผม